สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ในคลิปนี้นำเชียร์กสิพาไปตามแนวทางลาวพัฒนางวดวันที่ 2 พฤศจิกายน65เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ คลิปนี้ก็สิมี 2 สำนักคือเก่าเด้อค่ะก็สิมี กลุ่ม VIP จากพี่สาวเกาหลีเด้อค่ะลาวพัฒนากลุ่ม VIP ค่ะ กับพี่ฝนเด้อค่ะ พี่ฝนนครพนมค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้มีอยู่2สำนักค่ะ ล่าสุดงวดวังหันเนาะค่ะ เลขกลุ่ม VIP เพิ่นกะเข้า ทั้งบนทั้งล่างเด้อค่ะ เลขรูดเลขวิ่งกะเข้าเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ของพี่ฝนกะเข้าคือกันค่ะท่านผู้ชม แต่ว่ากะเลขหลาย เลขพี่ฝนนี่เข้าทุกงวด แต่ว่ามันหลายให้พี่น้องไปเทียบกับสำนัก พอเจริญศิลป์หรือว่าอาจารย์กระทุ่มแบนพี่ประกาย แล้วก็ เลขกลุ่ม VIP เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เหมือนกับว่าเลขพี่ฝนนี่ คือจังเลขใหญ่ของพอนครนายกเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพิ่น ถูกทุกงวดค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าเลขหลายค่ะคันส้นกันคือจังงวดว่าหัน36ส้นกันค่ะ กะสิมีพอ เจริญศิลป์แล้วก็ เลขกลุ่ม VIP ค่ะท่านผู้ชมลาวพัฒนาค่ะ36ชนกันกะเข่าค่ะ ก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังตัวเลขลาวพัฒนาของ พี่สาวเกาหลีเลขกลุ่ม VIP กับพี่ฝนนครพนมนำเชียกะขอขอบพระคุณที่เพิ่นส่งแนวทางให้เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เลข พี่สาวเกาหลีเพิ่นสิเป็นแบบว่า งวดว่างหันแตกบนแตกล่างเด้อค่ะท่านผู้ชมรูดกับเข่าค่ะ แล้วงวดนี้ เพิ่นสิเข้าแต่วิ่ง ค่ะท่านผู้ชม เพิ่นสิเข้าแต่รูดแต่วิ่ง แต่ว่าก็บ่แน่บ่นอนเนาะค่ะ เพิ่นก็อาจสิเข้าต่อเนื่องก็ได้ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เลขจับคู่เพิ่นค่ะ ตามที่เพิ่นส่งให้น้ำเชียน้ำเชียกะ เห็นเป็นแบบนี้ไหมค่ะท่านผู้ชมจังได๋กะพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาไปเบิ่งตัวเลขกันเลยเด้อค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมนี่กะงวดเก่าเนาะของพี่ฝนค่ะ เพิ่นสิวางเลขแบบนี้เด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เพิ่นก็เข้า36เลขออก63ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ของพี่ฝนนี่งวดที่ 4 เพิ่นให้ก็เข้าเลยเด้อค่ะ น้ำเชียร์หัวก็นำเสนอเป็นงวดแรกให้พี่น้องได้เห็นค่ะ งวดนี้ก็เป็นงวดที่ 2 ค่ะ น้ำเชียร์ขออนุญาตเอางวดเก่าให้เบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ งวดเก่าพี่สาวเกาหลีเด้อค่ะ เลขตัวนี้เป็นเลขกลุ่ม VIP น้ำเชียร์เอาชุดจริงลงเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะเพิ่นก็เข้า93 รูดกะ3แล้วก็39ค่ะท่านผู้ชม เอาน้ำเชียร์เว้าผิดตัวนั้น เพิ่นเข้า39ค่ะท่านผู้ชม น้ำเชียร์ว่าเพิ่นเข้าทั้งบนทั้งล่าง ขอโทษขออภัยเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ แตกคือกันค่ะ เอางวดต่อมาเด้อค่ะท่านผู้ชมบาดนี้ นี่ค่ะท่านผู้ชม วันที่ 2 พฤศจิกายน ลาวพัฒนากลุ่ม VIP พี่สาวเกาหลี นี่เด้อค่ะ น้ำเชียร์สิอ่านให้เด้อค่ะ 390 392 032 สามตัวมี 3 คู่ค่ะ 2 ตัวบนล่าง 90 92 96 30 32 20 ตัวเด่นเพิ่นก็ให้9รอง 2ค่ะ เน้น9เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาสำหรับของพี่ฝนเด้อค่ะ ของพี่ฝนก็มี 5 6 7 2 3 4 ค่ะท่านผู้ชม เกี่ยวกันค่ะ พี่ฝนกับสิจับคู่วิ่นกันไหมค่ะ 6 ตัวค่ะ หลายเนาะค่ะ หลายพี่น้องกะเอาพอเจริญศิลป์กับพี่สาวเกาหลีมาใส่กันกับอาจารย์กระทุงแบนพี่ประกายเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นจับคู่ออกมาก็สิได้ 5 6 5 7 5 2 5 3 5 4 6 7 6 2 6 3 6 4 7 2 7 3 7 4 2 3 2 4 3 4ค่ะท่านผู้ชมค่ะงวดว่าหันพี่ฝนกะส้นกับพอเจริญศิลป์กะ36พอเจริญศิลป์เป็น63ค่ะ งวดนี้ส้นกันตัวใดค่ะท่านผู้ชมพี่ฝนกับพอเจริญศิลป์เพิ่นชนกันกะ4คู่เนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ4คู่57 67 64 74ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมกะพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ เอาค่ะ นี่ก็คือเลขกลุ่ม VIP เนาะค่ะท่านผู้ชม เบิ่งอีกรอบค่ะ เลขกลุ่ม VIP ชุดจริงลงให้เลยเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ของอาจารย์กระทุ่มแบนกะส้นของพ่อเจริญศิลป์กับพี่ฝนเด้อค่ะท่านผู้ชมก็คือ 64เด้อค่ะ 64ค่ะ 57พร้อมค่ะท่านผู้ชม 64 57ค่ะ ของพี่ประกายเพิ่นบ่ส้นเด้อค่ะท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อค่ะท่านผู้ชมมื้อแลงนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ